สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็จะไป ทดลองสูบน้ำนะครับ ด้วย ท่อเทอร์โบนะครับหรือว่าท่อซิ่งนะครับ ลักษณะก็ จะแตกต่าง จากท่อที่ ใช้อยู่แต่ก่อนนะครับหรือว่าที่ใช้อยู่ทั่วไปนะครับ ลักษณะก็คือตัวนี้เป็นท่อหน้า8นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นหน้า8มานะครับ แล้วก็จะมา ใหญ่นะครับหรือว่ากว้างนะครับช่วงใบพัดนะครับเรียว มาลักษณะแบบนี้นะครับ จะเรียวมานะครับแล้วก็ มาถึงใบพัดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากท่อที่เราเคยใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูท่อที่เราเคยใช้อยู่ประจำนะครับ นี่นะครับลักษณะท่อที่เราใช้อยู่ประจำ แล้วก็จะ กว้าง8หน้า8นะครับ8นิ้วมาตลอดเลยนะครับ จนมาถึง ช่วงใบพัดนะครับถึงจะกว้างขึ้นนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นท่อเทอร์โบหรือว่าท่อซิ่งนั้น เขาจะ เริ่มกว้างมาตั้งแต่ ประมาณ ช่วง2 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูใบพัดนะครับว่าแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัวเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ ใบพัดก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูใบพัดท่อที่เราซื้อมาใหม่นะครับอันนี้ซื้อใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มกว้างขึ้นมานะครับ นี่ครับ ดูใบพัดครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับแบบที่เราใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ใช้ดูเลยครับของใหม่ โอเคครับตอนนี้ก็ เตรียมเอาท่อมาลงแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด8x18นะครับ ดูแบบชันๆเลยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับติดตั้ง เดี๋ยวเราจะมาทดลองเลยครับ ท่อเทอร์โบหรือว่าท่อซิ่งนะครับ กับเครื่องคูโบต้า RT 11 แรงนะครับ กับวินหน้า4 ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวจะลองทดลองดูเลยครับ น้ำมันติดเครื่องแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับโอ้โห ออกแบบแต่ว่ามันล้นอ่างนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่า ผ่านเลยนะครับ เป็นท่อ เทอร์โบหรือว่าท่อซิ่งนะครับ8x18นะครับ ลงไปก็ ชันๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้กับ RT 11 แรงนะครับ แต่ต้องเบาเครื่องหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำมันล้นนะครับนี่ครับ น้ำมันล้นออกข้างหลังนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เครื่องก็ถือว่าไม่เร่งมากนะครับ ฟังจากเสียงเครื่องนะครับ นี่เป็น11แรงนะครับ ก็อีก11แรงครับ ก็วินหน้า4 ครึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาท่อใหม่มาทดลองนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ